สวัสดีค่ะ เพ้อไปเรื่อยกับแอนนี่นะคะ วันนี้แอนนี่มาแต่เช้าเลย ไม่ใช่มาอะไรเพิ่งได้ ของใหม่มานะคะ แต่จริงๆอาจจะเป็นของเก่าของคนอื่นอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าแอนนี่เพิ่งได้มาก็เลยอยากมาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะดูแล้วมันเหมือนว่าจะมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพนะคะ มันก็คือหญ้าหวานนะคะ เป็นเหมือนกับว่าอะไรอะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็เลยต้องรักษาสุขภาพนิดนึง มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ แต่ว่า อันนี้ว่ามันยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยลองนะคะ เป็นของภูผาใช่ไหม ภูผานะคะ ภูผาผสมสารสกัดจากหญ้าหวาน เป็นลักษณะเหมือนเป็น น้ำเชื่อม บางอย่างนะคะ เป็นน้ำเชื่อมเนาะ บรรจุภัณฑ์สวย นะคะ บรรจุภัณฑ์สวย มีช้อนด้วย นี้ยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวลองเปิดดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหม เอาช้อนออกมาก่อน นะคะ วันนี้คืออันนี้เพิ่งถ่ายตอนเช้านะคะ ก็เลยมีการเตรียมทานอาหารก่อน นี่ยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดเนาะ ก่อนที่เราจะกินเราก็ดูวันผลิตวันหมดอายุก่อนว่ามันหมดหรือยัง อันนี้ทุกครั้งที่ทานนะคะ จะต้องดูวันหมดอายุดูอะไรก่อนนะคะ อย่างอันเนี้ย ยังไม่หมดอายุทานได้ นะคะ พยายามดูก่อนนิดนึง เพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้เปิดปุ๊บ ดม สิ่งแรกนะคะ ไม่มีกลิ่น เหมือนน้ำเปล่าๆ สีใส นะคะ เป็นสีใสๆ ดูหลังขวด เห็นหลังขวดไหม ใสๆ นี่ช้อนที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ ใสเหมือนน้ำเชื่อมธรรมดา มันก็คงจะเหมือนน้ำตาลที่เวลาเราต้มเป็นน้ำเชื่อมธรรมดาอยู่ เดี๋ยว อันนี้ขอชิมเนาะ น้ำเชื่อมธรรมดา เหมือนเวลาที่เราเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลเทใส่น้ำแล้วต้ม เป็นอย่างนั้น ไม่มี ฝาด ไม่มีอะไรเลย ธรรมดานะคะ ธรรมดามาก โอเคนะ ลองกิน อันนี้เป็นคนทานกาแฟ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปในกาแฟก่อน ใส่เป็น1ช้อนชาใช่ไหม ช้อนชา ใส่1ช้อนชา เดี๋ยวลองดูก่อนสิ เพราะธรรมดาเวลาที่แอนนี่กินทานกาแฟ ดื่มกาแฟนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชาเหมือนกัน ลองดูก่อนนะ อันนี้กาแฟที่ทานมาที่ใส่มานะคะ ก็จะ กาแฟ1ช้อน คอฟฟี่เมท1ช้อน แล้วก็น้ำตาล1ช้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้สารสกัดจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเป็นคอกาแฟมานานมากเนาะ ก็เลยจะรู้มาดูนะคะ ลืม ขอโทษค่ะ ขออนุญาตถอดรีเทนเนอร์ก่อน ก็โอเคนะ มีความหวานติดที่ปลายลิ้นนิดนึง ไม่ได้หวานแหลม หวานแหลมเหมือนกับ น้ำตาลทรายทั่วๆไปนะคะ สำหรับแอนนี่นะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แอนนี่ว่าผ่านนะสำหรับแอนนี่อันเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ทานหมดขวดนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มอีกนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเป็นสินค้าของไทย แล้วก็แอนนี่ว่ามันทำให้เรา มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะคะ ลองเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ เนาะอ่ะ เดี๋ยววันนี้แอนนี่ขอตัวไป ดื่มกาแฟจะได้เตรียมสอนต่อ อย่าลืมนะคะ มีสาระและไม่มีสาระ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กับแอนนี่ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า